สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ คลิปนี้นะครับจะพาไปดู การเกี่ยวข้าวนะครับ ท้องทุ่งนาที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นท้องทุ่งนาของที่เราเคยเกี่ยวนะครับ แต่ว่า ช่วงที่ดำนาซ่อมข้าวอยู่นะครับ เป็นของฤดูกาลหกหกนะครับ แต่ว่าผมจะพากลับไปย้อนหลังเป็นคลิปสุดท้ายของการเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นทุ่งแปลงนี้แหละครับ ให้ดูตอนมันเขียวๆกับตอนที่มันสุกแล้วเนี่ยนะครับ มันเหลืองแล้วมันจะต่างกันยังไงนะครับ จะเป็นคลิปรถเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นรถของทีมงานจาตุรงค์การเกษตรเองนะครับ ก็ปีนี้คงจะมีโอกาสได้เกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไปเก็บภาพมาให้ดู แต่ว่า จะพาย้อนกลับไปดู คลิปเก่าในฤดูกาล หกห้านะครับ ซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ รถเกี่ยวข้าวที่เรามีนะครับ เป็นของเราเองนะครับ ขอเชิญติดตามรับชมครับ
แปลงนี้ก็ยังไม่เจอปัญหานะครับ แสดงว่าเพิ่นเตรียมรถดีครับปีนี้ บ่บ่ค่อยเจอปัญหา ระหว่างทางนะครับ เข้าท่าอยู่ ผมก็พยายามจะถ่ายตรงที่มันเป็นปัญหา เจอปัญหาและอุปสรรคให้ดูนะครับ แต่ว่า หนึ่งว่าด้วยปัจจัยรถที่มันยังค่อนข้างจะใหม่อยู่ แล้วก็สองการบำรุงรักษา นะครับ แสดงว่าเพิ่นสิบำรุงรักษารถดี ว่าระหว่างเกี่ยวเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยเด้ครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเออ มันจะมีปัญหาก็คือติดคอแล้วก็ ฟางเนี่ย ไม่ออกจาก ก้นมัน มันจะอุดอยู่เลยครับ ถ้ามันเหนียวมาดึกๆเนี่ยครับ ถ้า ต้นข้าวมันโดนน้ำหมอกเป็นจริงๆครับ บรรยากาศ ชายทุ่งครับ สุดลูกหูลูกตา ครับ ปีนี้ บรรยากาศยังไม่หนาวนะครับ ถ้าเข้าธันวาเนี่ยผมว่าหนาวหนาวแน่นอน ยังคงประสิทธิภาพเช่นเดิมฮะ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus Cabin มีตู้แอร์ จากคูโบต้าอุดรธานี
ลูกน้องอันนี้เนี่ย
นั่นลัง ก็ถือว่าสะอาด ถือว่าสะอาดปะ เจ้าของหน้าพอใจปะ
เคยไปนั่งมาจาก
<laughs>
ต้องมีคนไปนั่งเนี่ย
พอใจปะเจ้าของหน้าเออ เออ
ไอ้พ่อสาวอีกว่าเนี่ยสาวดอนอีกว่าเนาะ มันจะเบิดแล้วนี่มันมีเพียงหลายๆนี่จะเบิด
พอได้ครับถือว่าผ่าน ความสะอาดของข้าวที่ออกมา
มาปีมาครับ